คุณผู้ชมคะและเพื่อจะปรับตัวให้ทันกับความรู้ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอายุของข้อเท็จจริงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแล้วคนควรจะต้องปรับตัวให้เท่าทันอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะต้องมาย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าข้อเท็จจริงอายุสั้นคนอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วถ้าดูภาพนี้นะครับก็จะบอกว่าคนต้องทำยังไงคนต้องวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อให้อยู่ที่เดิมครับในยุคที่ข้อเท็จจริงอายุสั้นลงทุกทีครับมีการศึกษานะครับพบว่าความรู้ในสาขาวิชาต่างๆนะครับเกือบทุกวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เศรษฐศาสตร์คณิตศาสตร์จิตวิทยานะครับความรู้ที่เราเคยเชื่อกันข้อเท็จจริงที่เราเคยคิดว่าถูกต้องเมื่อเวลาผ่านไปนะครับประมาณ10ปีไอ้ของที่เคยเชื่อว่าถูกต้องนั้นเหลืออยู่เพียงไม่เกินครึ่งหนึ่งครับนี่คือปรากฏการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ข้อเท็จจริงในโลกสมัยใหม่อายุสั้นลงทุกทีทุกทีครับ
ค่ะ แล้วคนจะต้องเริ่มปรับตัวกันอย่างไรคะอาจารย์
สาขาที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คือสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขานี้นะครับแต่เดิมเชื่อกันว่า35ปีนะครับความรู้สาขาวิศวะจะใช้ไม่ได้สักครึ่งหนึ่งแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้นะครับเอาแค่5ปีความรู้ครึ่งหนึ่งที่เราเคยเชื่อก็เชื่อแทบไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราต้องวิ่งเร็วขึ้นทุกทีครับคุณณฐาครับเพื่อที่จะให้หยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนกับที่เราไปวิ่งบนสายพานแต่เดิมเราตั้งความเร็วไว้ไม่ต้องเร็วมากนะครับเช่น5กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็เห็นว่าเราวิ่งกึ่งๆเดินได้สบายๆแต่พอเราปรับความเร็วมากลายเป็น12กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องก้มหน้าก้มตาวิ่งกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อให้เราหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมครับถ้าเราหยุดวิ่งเราจะตกจากสายพานครับ
ค่ะ แต่คนจำนวนมากอาจจะบอกว่าก็ขี้เกียจออกกำลังกายอยู่ๆจะให้มาวิ่งโดยเฉพาะวิ่งทางสมองเนี่ยก็เกรงว่าจะวิ่งไม่ทันควรจะต้องปรับยังไงคะ
ครับก็อาจจะวิตกกังวลได้นะครับว่าถ้าเกิดไม่วิ่งนะครับแล้วจะเป็นยังไงคำตอบก็คือความสามารถความเชี่ยวชาญที่เราอุตส่าห์เรียนมาก็จะหายไปโดยทั่วไปนะครับเชื่อกันว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ในสาขาหรือด้านใดด้านหนึ่งนะครับประมาณ 10,000 ชั่วโมงครับตัวเลขตัวนี้ใช้ได้กับสาขาทั่วไป เราเรียนปริญญาตรีนะครับ4ปีส่วนใหญ่จะมีเวลาเรียนกันประมาณ 5,000 ชั่วโมงครับ และลองนึกดูนะครับว่าถ้า10ปีนะครับความรู้หายไปครึ่งหนึ่งก็แปลว่าที่เราเรียนปริญญาตรีมา4ปีมันหายไปประมาณ 2,500 ชั่วโมง ในเวลา10ปีครับถ้าเราจะเติมความรู้นี้ให้กลับมาอีกนะครับให้มีอยู่เท่าเดิมเช่นเราเป็นวิศวกรนะครับเราเป็นทันตแพทย์หรือเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์ความรู้เราหายไปครึ่งหนึ่งทุก10ปี 2,500 ชั่วโมงเราต้องเติมให้ได้นะครับซึ่งคำนวณง่ายๆครับว่าเราต้องเรียนรู้ในสาขาวิชาที่เราอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างน้อย5ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตลอดระยะเวลา10ปีจึงจะเติมความรู้ได้ทั้งนี้นะครับแปลว่าที่เรียนรู้มาใหม่นะครับและที่เคยเรียนไปแล้วในอดีตเราไม่ลืมนะครับ อันนี้นับเฉพาะความรู้ที่ต้องเติมจากการที่ความรู้มันล้าสมัยแต่ถ้าเราลืมนั้นต้องเรียนเพิ่มกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
เช่นถ้าลืมมากๆเนี่ยก็ต้องขยันเรียนเป็นพิเศษนี่คือความท้าทายของคนยุคใหม่ครับว่า เราต้องเรียนอย่างน้อย 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับจึงจะสามารถอยู่กับที่ได้ครับ
คนอาจจะถามว่าแล้วที่ว่าเรียนเนี่ยเรียนอย่างไรจะต้องทำยังไงเพราะว่าภารกิจยุ่งมากเหลือเกินคะอาจารย์
ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่แสดงรูปในหน้าก่อนหน้านี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเขาเองเรียนรู้ได้ยังไงซึ่งก็เป็นวิธีที่คล้ายกับผมเรียนรู้อยู่เหมือนกันนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องคิดว่าเราเรียนรู้ได้ทุกเวลาครับที่ดีนะครับถ้าเป็นรถไฟนะครับรถไฟอย่างในญี่ปุ่นในประเทศจีนคนอ่านหนังสือกัน
ค่ะ
นะครับคนเมืองไทยในรถไฟนะครับคงอ่านหนังสือได้บ้างและโดยเฉพาะคนอยู่ในกรุงเทพคนต้องใช้เวลาเดินทางเยอะๆนะครับเวลาในเดินทางนั้นหมดไปเยอะนะครับในแต่ละวันเพราะฉะนั้นมีโอกาสเรียนรู้ได้ในรถยนต์ในรถยนต์เรียนรู้ได้จากอะไรครับวิธีดีที่สุดก็คือการฟัง audio tape หรือการฟัง podcast นะครับที่คุณภาพดีๆเราจะได้เรียนรู้ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะครับหรือขณะออกกำลังกายขณะวิ่งนะครับเราก็ฟังอะไรดีๆได้นะครับทำงานบ้านนะครับหรือคุยกับเพื่อนที่มีคอชอบวิชาการแบบเดียวกันชอบ ทำตัวให้ทันสมัยทันโลกนะครับก็จะได้ความรู้เรื่องอย่างนี้ก็แปลว่าเราทำสองอย่างไปได้ในเวลาเดียวกันแต่ถ้าเกิดจะทำอะไรยากๆนะครับเช่นมาเรียนวิชาการใหม่โดยสิ้นเชิงเลยขอแนะนำว่าคงต้องใช้เวลามากกว่าทำสองอย่างพร้อมกันคือต้องมาใช้สมาธิเยอะๆครับจึงจะสามารถเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นความท้าทายของคนเรายากเหลือเกินครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีทางออกอย่างแรกก็คือเวลาที่คิดว่าไม่มีพอมีนะครับถ้าจะหาได้วันละหลายชั่วโมงเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็น่าจะอยู่ที่การบริหารเวลาและพยายามแทรกเข้ามาในกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะพอจะมีทางเลือกหรือว่ามีคำแนะนำไหมคะว่าไปรับอะไรดีนะคะ
ครับจริงๆมีโลกความรู้เดี๋ยวนี้นะครับสามารถหาได้นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมีเยอะแยะเลยของฟรีๆดีๆมีเยอะนะครับเช่นเรียนวิชาการนะครับตั้งแต่เด็กมัธยมเลยไปเรียนข่านอะคาเดมี่นะครับผมก็ยังไปแอบเรียนในบางวิชาที่ตอนเด็กๆไม่ค่อยได้เรียนนะครับหรือไป iTunes University นะครับซึ่งมีหลักสูตรคล้ายๆกันเต็มไปหมดของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วสำหรับคนที่ชอบอะไรยากๆท้าทายขึ้นไปหน่อยนะครับเช่นวิชาคณิตศาสตร์มี เว็บไซต์นะครับ Facebook ที่โชว์ให้เห็นนี่แหละครับ Three Blue One Brown เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ตา3ใน4เป็นสีน้ำเงิน1ใน4เป็นสีน้ำตาลนะครับเขาจึงตั้งชื่อแบบนี้แล้วก็สอนคณิตศาสตร์ได้โอ้โหผมประทับใจมากแล้วก็มีสารคดีนะครับมีรายการทีวีดีๆของสื่อสาธารณะนะครับไม่ว่าของญี่ปุ่น NHK นะครับของอังกฤษ BBC ของอเมริกา PBS แน่นอนครับของประเทศไทยก็คงต้องมีไทย
ค่ะ
PBS ด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นหนึ่งในที่มาของข้อมูลข่าวสารที่จะช่วยลับสมองให้กับคุณผู้ชมได้นะคะแล้วจะต้องปรับเข้ามาให้เข้ากับชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าความรู้นั้นอายุสั้นแต่คนนั้นอายุยาวนะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายของเราก็คือต้องวิ่งให้ทันวิ่งให้ไวเพื่อให้อยู่กับที่นะครับเรียนอย่างน้อย5ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับในสาขาที่ท่านทำงานทำการอยู่ประกอบอาชีพอยู่ถ้าเราไม่เรียนครับถ้าวิ่งนะครับเปรียบเทียบเป็นการวิ่งก็คือตกสายพาน
ค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือตกยุคนะครับประเด็นสำคัญก็คือขอให้ตั้งใจ เงินไม่ต้องจ่ายมีของดีๆให้เรียนฟรีกันเยอะครับแล้วเวลาอย่าคิดว่าไม่มีหาได้ครับหาแทรกตามช่องต่างๆจะพบว่ามีเวลาที่ซ่อนอยู่ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ
ค่ะวิธีการปรับตัวเพื่อที่จะให้ความรู้คงอยู่กับตัวนะคะแทนที่จะสูญสลายหายไปตามกาลเวลาซึ่งขณะนี้ข้อเท็จจริงอายุหมดเร็วมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ต้องปรับเพื่อให้สมองทันสมัยและใหม่อยู่เสมอค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ